แดงพ่อบ่บานนี่
โอ๊ย
ลิปสติกนั้นก็แดงซื่อๆ ต้องทาหลายๆดอก
แดงบ่
มาเด้อ
<laughs>
ปากพอแดง ใช่ปะ ใช่ปะ เอากระเพาะแล้วใช่ไหม
ฮะนี่อยู่พี่อยู่กับแม่เนี่ยอยู่กับแม่ ได้หล่อไป
พอแล้ว
โอ้ปากแดงแล้ว แม่ถูกป่ะจ้ะ ป้าได้เยอะไหมคะ โอ้
อ่า
โอ้
ถ่ายให้ตาหน่อยที่ถ่ายกับน้อง
ยินดีด้วยค่ะ
นะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ตาหน่อยหนูอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ อยู่กับใช่ค่ะ คุณแม่คนนี้แล้วบอกว่าดูมาสาม งานค่ะ แม่ดูมากี่รอบแล้วนะคะ โอ้ สามรอบแล้ว มองกล้องนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ฟังนี่ เอาบอเลือกเลยลูก
เมือง ไม่เคยหยุดนิ่ง มีชีวิต เปลี่ยนแปลง ท้าทายเราในทุกวัน ชีวิตเมือง ทั้งวุ่นวายและลงตัว เราไม่ได้หนี แต่ใช้ชีวิตอยู่กับมัน เพื่อก้าวผ่านสู่วันข้างหน้า เราเปลี่ยนความวุ่นวาย เป็นแรงบันดาลใจ และมุมมองใหม่ ชีวิตเมือง ช่วยให้คุณ ก้าวไปได้ไกลกว่า เพราะเมือง เต็มไปด้วยแรงผลักดัน และโอกาส เปิดรับทุกการเปลี่ยนแปลง ก้าวข้ามทุกความท้าทาย ให้ทุกนาทีของชีวิตเมือง เป็นแรงบันดาลใจของชีวิตคุณ อนันดา Urban Living Solutions Rising above every challenge.
ไม่เห็นแนวมัก
เดี๋ยวซื้อเองดีกว่า
เลยจะซื้อเอง อืม วันนี้เขาอยู่เมเจอร์รัชโยธินค่ะ
โบน้อยอุ๋งโบน้อย
โบน้อย มันหลายโพดเลือกบ่ถูก
ซื้อเลยแม่ไม่หยุด
100 โอ้ใจอีก
บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
บู ป๊าดมีตังค์อยู่เด้อ ว้าว
ไหมเอาอีกไหม ยังไม่ครบไง
ปักพี่แอมเรา <laughs> วันนี้แม่แอมมานะคะ อุ้ยมีแนวติดเล็บพร้อม ที่ติดเล็บด้วย
น่ารักเลย
เล็บติดเล็บ เล็บปลอม ติดฟรี
ค่ะไม่ได้ค่ะพี่น้องเด้อใครยังมาเมืองหนัง ค่ะไม่ได้ใครอ่อนนะคะสามารถมาเมืองใหญ่เลยค่ะเริ่มต้นมาเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
คุณนะครับที่หลักที่เป็นพลังสำคัญเลย
เราบอกว่าเราบอกเองที่เป็นค่ะที่ว่าใครค่ะ ใครอ่อนนะคะใครอ่อนนะคะ ใครอ่อนในตอนนี้นะคะเด้อ
นี่เรียกว่าเป็นหนึ่งกำลังหลักทุกคนต้องยอมปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนอยู่เล็กๆเพราะว่าพ่อแม่ซีหลายๆคนเอาที่พูดอยู่ในไมค์อยู่ตรงนี้ <laughs> เอามีอะไรฝากไหม เพลงฝากงานเพลงหน่อยเพชรชาวดิน
ฝากเพลงเพชรเช้านี้เด้อค่ะเด้อปล่อยแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่อันดับไหนแล้ว
อยู่หนึ่งอยู่
อยู่อันดับหนึ่งแล้วค่ะ
หมายถึงว่าของเพลงใช่ไหมหนึ่งอันดับสี่
เพลงอยู่อันดับสี่แต่ว่าอันดับต่อไปคือหนึ่ง
หนึ่ง ยังอยู่หนึ่งยังอยู่
แม่น
นี่ พูดน้อยพูดน้อยแต่ว่าแต่ต่อยหนัก
จะต่อยนะ
วาย
<laughs> เนี่ยโอ้โหนี่นะครับ เราได้สัมภาษณ์น้องอยู่ รับชมบรรยากาศเอาจริงๆอ่ะ
มีเขาจะมีเขา